อัปเดตวิดีโอแม่ฮาน่านะคะ ลูกค้าเนาะก็แม่ฮาน่าเขาคลอดลูกมาทั้งหมดก็หกตัวนะคะ ตัวผู้สองตัวเมียเอ่อสี่นะคะ ลูกค้าเนาะก็แข็งแรงกันดีทุกตัวนะคะเอ่อชุดนี้จะว่างตัวเมียสี่ตัวนะคะ ลูกค้าเนาะสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะเนาะก็เด็กๆก็แข็งแรงดีนี่แม่เขาเนาะโอเค เดี๋ยวดูทีละตัวนะคะ ก็ดิ้นแรงดีนะคะ ลูกค้าเพิ่งเนาะอ่านี่ตัวเมียนะคะตัวแดงๆอยู่นะคะ คลอดวันที่ยี่สิบห้านะคะ วันคริสต์มาสพอดี ยี่สิบห้าธันวาคมหกห้านะคะ นี่ตัวผู้ค่ะ ตัวนี้ตัวผู้ตัวอ้วนเลยนะคะ ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สามเออตัวผู้ค่ะลูกค้านะลุกดิกลุกดิกดีค่ะ ตัวที่สี่นะคะ ตัวเมียค่ะ ตัวที่ห้านะคะ ตัวเมียค่ะเนาะเพิ่งคลอดเสร็จ อ่า ตัวที่หกนะคะ ลูกค้า ตัวเมียค่ะ อ้วนเลยนะคะ ตัวนี้นะเอ้ยรักลูก <laughs> โอเคนะคะ ก็ว่างตัวเมียสี่ตัวนะคะสำหรับคอกแม่ฮาน่าเนาะสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ โอเคเนาะขอบคุณมากค่ะ